ตรงนี้คือกุฏิเจ้าอาวาสครับ วิวธรรมชาติยามเย็นที่วัดเขาน้อย ในเขตลำตะคอง ต้องขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเลยครับ ที่ท่านเมตตาให้พักในวัดได้ ไม่เช่นนั้นผมคงได้นอนศาลาริมทางแน่คืนนี้